คุยกับใครก่อนคุยกับใครก่อน
ไอรอน
อะไรนะ
ไอรอนปลาเยอะมาก
หน้าปลอมมาก
มึงเรียกเขามาเผื่อเล่นด้วยเร็ว
พี่รับหน่อย น้องอยากไปฝั่งโน้น ไอตะวันมันจะไป
นี่อะไร
บ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้อีกหน่อย
เชิญค่ะ
มองเชิดนิดนึง
ไม่ใช่หยอกล้อหยอกเอิญอะไรทำอะไรนิดนึงหยอกเอิญอะไรนะบอกหูท่านหูท่านดอกไม้
กีดกันด้วยเป็นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยผู้ฟ้าทรงฉัน
ไม่ได้ไม่ได้เนื้อเนื้อเพลงคุณคือนักร้อง
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ
เดี๋ยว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 ก่อนเราพวกกูก่อน.